สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เขื่อนขุนด่านปราการชล เขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในประเทศไทยค่ะ มองลงไปทางด้านล่างขวามือก็จะเป็นจุดลงเล่นน้ำของเขื่อนเรา ตั้งแต่ใต้สะพานไปเลยก็จะเป็นที่ล่องแก่งเรือยาง ระยะทางเกือบสิบกิโลเลยนะคะ
มือถือหมดตาย
ส่วนที่เรือรางเรากำลังผ่านนี้เรียกว่าอาคารระบายน้ำล้น หรือสปิลเวย์ มีทั้งหมดสี่บานประตูระบายน้ำด้วยกันค่ะ ทางเขื่อนของเราก็ได้เปิดน้ำลงสู่ลำน้ำเดิมก็คือ แม่น้ำนครนายก เพื่อให้ผลักดันน้ำเค็มออกสู่ทะเล ช่วยเหลือเขื่อนบางปะกงตรงบางน้ำเปรี้ยวค่ะ ก่อนอื่นก็มาฟังประวัติและความเป็นมาเกี่ยวกับเขื่อนขุนด่านปราการชลกันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะมีเขื่อนแห่งนี้ เมื่อก่อนมีชื่อฝายเดิม ชื่อว่าฝายท่าด่านรองรับน้ำมาจากน้ำตกเหวนรก ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่สร้างกั้นระหว่างช่องเขาด้านซ้ายมือของเราค่ะ และพอถึงช่วงหน้าน้ำฝายเดิมก็ไม่สามารถรองรับน้ำได้จึงทำให้น้ำล้นฝายเอาไปท่วมจังหวัดนครนายก และพื้นที่ใกล้เคียงทุกปีค่ะ และพอถึงช่วงหน้าแล้งฝายเดิมก็กักเก็บน้ำได้น้อยทำให้เกิดปัญหาภัยแล้ง ดินเปื้อนต่างๆทำให้เกษตรกรจังหวัดนครนายก เกิดความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากเลยนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านทรงมีโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริให้สร้างเขื่อนแห่งนี้ขึ้นมา เขื่อนแห่งนี้ได้ทำการก่อสร้างเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก่อสร้างโดยบริษัทกิจการร่วมค้า ซี ซี บี เค โดยมีกรมชลประทานเป็นผู้ดูแลในการก่อสร้าง ใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทค่ะ เขื่อนแห่งนี้ก่อสร้างโดยใช้ขี้เถ้าลิกไนต์ที่นำมาจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปาง นำคอนกรีตมาผสมและบดอัดอัดเป็นชั้น ชั้น จะเป็นรูปเขื่อนแห่งนี้ โดยได้ชื่อว่าเขื่อนคอนกรีตบดอัด หรือ อาร์ ซี ซี แดมค่ะ มองไปทางด้านหน้าซ้ายมือของเรา ก็จะเห็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า ที่พระองค์ท่านทรงเสด็จมาวางศิลาฤกษ์ในวันที่ สอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วพระองค์ท่านทรงยืนทอดพระเนตรดูการสร้างเขื่อนของพระองค์ท่านเองค่ะ เขื่อนแห่งนี้สร้างแล้วเสร็จเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างทั้งสิ้น ห้า ปีด้วยกันค่ะ และในเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระองค์ท่านได้พระราชทานนามเขื่อนแห่งนี้ว่า เขื่อนขุนด่านปราการชล เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่นายด่านนครนายก ซึ่งก็คือ เจ้าพ่อขุนด่านหรือท่านขุนหาญพิทักษ์ไทยวัน เป็นนายด่านนครนายกในสมัยกรุงศรีอยุธยา ความยาวตลอดแนวสันเขื่อน สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตร หรือ สอง กิโลครึ่ง ความสูง เก้าสิบสาม เมตรจากพื้นดิน ความกว้างของฐานเขื่อน แปดสิบเก้า เมตร และสโลปขึ้นมาจนถึงที่เราวิ่งอยู่นี้ ความกว้าง แปด เมตรด้วยกันค่ะ ส่วนช่องเขาด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นของเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จังหวัดนครนายก เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี้ มีพื้นที่ติดต่อด้วยกัน สี่ จังหวัดค่ะ ก็จะมีจังหวัดปราจีน นครนายก นครราชสีมา และสระบุรีค่ะ มองไปด้านล่างของเราก็จะเห็นหน้าผาสูง ทางเขื่อนก็ได้สร้างคอนกรีตเสริมเหล็กเพื่อป้องกันดินสไลด์ดินถล่มลงมา ก็สิ้นสุดในร่องเขื่อนเราเพียงเท่านี้ สองกิโลครึ่ง หรือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตรค่ะ มองย้อนกลับมาในด้านล่างของเรา ภูเขาก็จะล้อมรอบเขื่อนเราเลย วิวทัศน์สวยงามมากเลยนะคะ มองไปด้านขวามือที่เห็นสีส้มที่ลอยเหนือน้ำนี้ก็คือทุ่นลอย หลายท่านอาจสงสัยว่านี่ไว้ทำอะไร ใช่ที่ดักปลาหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ตามยุทธทุ่นไม้และกิ่งไม้ต่างๆที่ลอยมาจากน้ำตกเหวนรก เพื่อไม่ให้กิ่งไม้เหล่านี้ไปลอยติดขัดกับบานประตูระบายน้ำ เวลาเปิดปิดบานประตูระบายน้ำจะทำให้เกิดความเสียหายกับของเราได้ค่ะ ทุ่นลอยนี้มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเพราะเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลา ทางเขื่อนของเราก็จะอนุญาตให้ชาวบ้านเข้ามาหาปลาในเขตทุ่นลอยของเราค่ะ มองไปทางด้านซ้ายมือของเราก็จะเห็นบ้านหลังเล็กๆเต็มไปหมดเลย นี่ไม่ใช่รีสอร์ทหรือโฮมสเตย์ แต่เป็นอาคารสำนักงานของกรมชลประทานจังหวัดนครนายก และรวมถึงบ้านพักของเจ้าหน้าที่ที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนอาคารสีเหลืองด้านหน้าขวามือของเรานี้เราเรียกว่าสต็อปล็อก ใช้ซ่อมบานประตูระบายน้ำและเปิดน้ำไปสู่คลองชลประทาน เพื่อให้ชาวบ้านและเกษตรกรได้มีน้ำใช้กันตลอดทั้งปีค่ะ เขื่อนแห่งนี้รองรับน้ำได้ถึง สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ระดับน้ำที่ทางเขื่อนราวกับเกตบวก หนึ่งร้อยสิบ เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง จากระดับพื้นดิน เก้าสิบเอ็ด เมตรค่ะ ปัจจุบันนี้น้ำในเขื่อนของเราอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางกรมประมงก็จะนำพันธุ์ปลามาปล่อยที่เขื่อนทุกปี เป็นนับแสนตัวเลยนะคะ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นปลาบึก ปลาบึกก็จะคล้ายๆกับปลาสวาย น้ำหนักก็จะอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กรัมขึ้นไปค่ะ ด้านล่างสันเขื่อนของเราก็มีอุโมงค์ขนาดใหญ่ตลอดแนวสันเขื่อนของเราเลย มีเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแรงรับเรียบของเขื่อน การเคลื่อนตัว การเรียงตัว และการขยายตัวของเขื่อน เขื่อนแห่งนี้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ถึง เจ็ดจุดสอง ริกเตอร์ของแผ่นดินไหวเลยนะคะ มองลงไปทางด้านล่างซ้ายมือของเราก็จะเห็นพื้นที่กลมๆที่มีรูปดาวอยู่ตรงกลาง นั่นก็คือลานดาว เป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า ตอนนี้ของเราก็ได้ปรับปรุงให้เป็นสวนดอกไม้ เพื่อให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ ก็ขอแนะนำการท่องเที่ยวของเขื่อนขุนด่านปราการชลกันก่อนเลยนะคะ ทางเขื่อนของเราก็จะมีเรือหางยาวของชาวบ้าน ให้บริการพานักท่องเที่ยวเข้าไปเล่นน้ำตก ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก่อนจะถึงน้ำตกเหวนรกก็จะมีสามน้ำตกด้วยกันค่ะ ก็จะมีน้ำตกเขาช่องลม น้ำตกผางามงอน และน้ำตกคลองครามค่ะ ใช้ระยะเวลาไปกลับประมาณสองชั่วโมง เรือหางยาวก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็น ค่าบริการท่านละสองร้อยบาทค่ะ
ลงอ่ะ
มองลงไปทางล่างซ้ายมือของเราก็จะเห็นหลังคาสีแดงๆที่ส่วนเกินของเรา นั่นก็คือโรงไฟฟ้าและโรงไฟฟ้าพลังน้ำขนาด สิบ เมกะวัตต์ ที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตผลิตให้แก่ของเราค่ะ แต่ไม่สนใจนั่งรถไฟฟ้าอัตราค่าบริการสี่ที่นั่งสามร้อยห้าสิบ หกที่นั่งห้าร้อย ขับเองเป็นชั่วโมงเลยนะคะ มองไปด้านหลังของเราบริเวณชั้นสองก็คือศาลเจ้าพ่อขุนด่านหรือท่านขุนหาญพิทักษ์ไทยวัน ทางเขียวเราได้เชิญท่านมาประดิษฐานณจุดด้านบน ท่านที่สนใจจะกราบไหว้บูชาก็ขอเรียนเชิญได้นะคะ บริเวณชั้นสองค่ะ
แน่มาก ไม่เอา เฮ้ย คือเว้ย